สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณนะครับ วันนี้จะพามาชมภาพบรรยากาศภายในงานนะครับ ที่เซ็นทรัลศาลายานะครับ มาพร้อมกับแคมเปญจัดหนักจัดเต็มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยู่ใกล้ละแวกนี้นะครับ ก็สามารถมาดูรถได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ไม่สะดวกมาทางเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านส่งรถถึงที่นะครับ แคมเปญจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับจบจองภายในงานนะครับ ทางเรามีร่มนิสสัน ช.เอราวัณสีดำให้ 1 คันพร้อมน้ำมะพร้าวนะครับของดีเมืองนครปฐมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้เดี๋ยวบูมจะพาไปชมรอบตัวรถพร้อมแคมเปญก่อนนะครับ มาเริ่มกับพี่ใหญ่ของเรานะครับนิสสันเทอร่านะครับแคมเปญตอนนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2003 twin turbo นะครับ190 แรงม้านะครับเดี๋ยวบูมพาไปชมคันที่ 2 นะครับ คันนี้จะเป็นนิสสันโปร 4X นะครับ คันนี้จะมีแคมเปญนะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 5% นะครับ ต่อไปบูมจะพาไปชมนิสสัน All New Almera นะครับ คันนี้นะครับจะมีแคมเปญพิเศษคือดอกเบี้ย 0% นะครับ ดาวน์ที่ 30% ผ่อน 4 ปี รับดอกเบี้ย 0% ไปเลยนะครับ เดี๋ยวบุมพาไปชมรถคันต่อไปกันครับ คันต่อไปนะครับนิสสัน Kicks e-Power นะครับ คันนี้นะครับตัว e-Power นะครับรับประกัน 5 ปีนะครับ ตัวแบตเตอรี่เรารับประกันให้ 10 ปีนะครับ คันต่อไปนะครับจะเป็นนิสสันนาวาร่า Black Edition นะครับ คันนี้มาพร้อมกับแคมเปญนะครับ 0.29 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อบูมได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน รับแคมเปญจัดหนักจัดเต็มได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไงติดต่อบูมมาได้เบอร์และไลน์หลังท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ